เฮ้อ
น้ำยำ
น้องคักบ่
สอกใส่ร้านซะเนาะ ราดลงไปเลย
ฉ่ำๆ อืม
อย่าฟ้าว
เดี๋ยว
อย่าฟ้าว
มานี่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 ตัดสินใจให้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยก็เบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินยำยกร้านค่ะ ยกมาทั้งทะเล มีหยังใส่มาให้เบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ชุดใหญ่อลังการถาดใหญ่ๆ มาจวดๆน้ำกันจ้ะวันนี้ได้มาของ <laughs> ใส่ละ วันนี้ได้มาของร้านโคตรแซ่บสาขายยโสธรนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยำ มาจากแซ่บๆน้ำกัน
น้ำยำขวดใหญ่แรง
โอ
แต่ยังก็คุ้มเลยพี่น้องขวดให้ญ่ โอ้กระเด็นใส่ข่อยเด้อ
ราดลงไปเลยฮะ น้ำยำครับ
ปาด้
โอ
ว่ามันน้ำท่วม
น้ำตัว
ให้ว่าหลายแห้ง
แซ่บๆค่ะ
เบ้อพี่น้อง
มันต้องอย่างนี้แหละ มันถึงสะใจ แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง
เออ
เอาหนาหน่อยฮืดอันเหลือแค่2 นิ้ว เอาลูกอ่ะ
คนพร้อมเป็นอ่ะ
จริงๆนะ 10นิ้ว
ปาดพี่น้องเบิ่ง
บู๊ยปูมา
อันนี้
ปัดกันหน้า บู๊
เอาจ้าครับ
ย
ครับ
ให้ใจกินซ้ำนี่นะ
เออ
หักล้านแห้ง
นั่นล่ะ
หักล้านแห้ง
ลาดเนี่ยลาดเนี่ยโอ้พี่น้อง เฮ้อน้องคักบ่
น้ำยำ สุดยอดเลย
คักบ่บาดนี่โอ้ยเสียจังเลยวันนี้ขอไอ้ศอกเครื่องกันเด้อพี่น้องกิน3คนมื้อนี้
สอบใส่ร้านซะเนาะ
อืม
น่าจะพี่น้องจ้ะไข่แมงดาไข่แดงเข็มเอาเลยลูก นี่
เอา บ่ผิดหวัง
อืม มาจ้ะพี่น้องจ๋าแซลมอนจ้า
แซ่บ
พี่น้องก็สิว่ามันหลายอย่างเนาะแต่ละคนก็สิเลี้ยงไว้ว่าสิกินหยัง
อืม
กั้งจ้ะพี่น้อง จุ่มไปเลย
ครับ
ฟิน
มันใหญ่เบิ่นเบิดเด้พี่น้อง
อร่อยมาก
เพิ่มอีกนะ
ผู้ใดอยากกินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นส่งทั่วประเทศเด้อจ้ะ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ สั่งได้นะคะทุกคน สั่งไปกินกับครอบครัวได้
ข้าวโพดมันหวาน
เดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้ ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนเพจร้านเพิ่น บักหอยแครงก็มี
อุ๊ยป้า
มีแบบหลายกุ้งก็มี
มีนี่นำบ่ มีไหลบัวนำบ่
นี่
สายบัว
ไหลบัว
บอกบ่จือบ่จำเกินว่าสายบัวสายบัวอยู่
ไหลบัว
บ้านเจ้าบ่เอิ้นไหลบัวเดี๋ยวนี้
บ้านลุงนั่นล่ะ
เจ้าว่าบางหา
เราก็อยู่บ้านนำกัน
สองตัวไปเลยพี่น้อง ครับ
หลายมาให้มึงนะเพิ่นให้มาบักหลายหนึ่ง ไหลบัว
ไหลบัวป้ายังเอิ้นไหลบัว
ทั้งป่าทั้งหลาน สายบัว
ปากก็หลานเนาะ มันหูจักบ่
อุ๊ย
มันอยู่ใต้น้ำเด้หน่อย อันนี้มันอยู่ใต้น้ำนะ
มันเป็นตัวมันเป็น สายขึ้นอยู่บนน้ำ อันใต้น้ำเขาเรียกว่าไหลบัว
เอ้ามันบ่คือกันหั้นบ่
บัว
มันคือกันเหรอ
เบื่อ
นี่ มันสีอะไรเอ้ามันสีอะไร
ที่ออกม่วง
ไม่ไหลบัวสีอะไร
ขาว
นี่ นี่ไง สีขาว
โอ้ยหามเงย
อหย่าง
สายบัวสายบัวอยู่
เอานี่เดสีขาว
คลิปก้อนกับว่าสายบัวเอาแม่เขาจะสีดาเจ้าวันนี้ มา บอกเพื่อนนะพี่น้อง
อืม
สายหรือไหล
ชิมแซลมอน แซลมอนพี่น้อง สดเลยอ่ะ
อืม
คลิปนี้มีแต่สด
นี่พี่น้องมึงปาดมา
ไข่ปู
เน้นๆเลย
มีหลายห้าง มีกั้งมีไข่ปลาหมึกไข่ปูนะคะทุกคน ไข่แมงดาไข่ปลา ปูม้า หอยแครง
มีหลายคัก
เราจะเลือกกินได้พี่น้อง
อืมหอยแครง เอาหายแล้ว
หอยแครงก็หวานนะ แล้วก็ มีกุ้งสดกุ้งสุกจ้ะพี่น้อง นี่ กุ้งสุก แบบนี้เลยเอาสดเลย สดกับน้ำแบบนี้มันถึงอร่อย แซ่บมาก
แบบนี้
ให้ดูไข่แมงดา
ไข่ปลาหมึก
อืมไข่แมงดา
ก็เอิญเผ็ดพี่น้องมาเทียงผมเลย
พี่น้องจ๋า ราดลงไปเลย
ฉ่ำ
อืม รส
ไข่แดง
แต่เราเห็นจัดจานเนาะน้ำยำ หอยแครงหน่วยหน่อยเต็มๆเด้อพี่น้อง
อืม
จะมา สามคนกินไม่หมด
บ่เบิดพี่น้อง
ได้ เซตนี้ ยำยกร้านนะคะทุกคน ประมาณ6 คน
อืม
เนาะ6 ถึง 7 คน พอดี กำลังแสบ แซลมอนสดเลย
มันไม่รู้ คนอ่านน้อง
ละมุน เขาส่งของเย็นเลยพี่น้อง เนาะวันเนาะ
ส่งห้องเย็น
ไข่ปู
ใส่กรอกด้วยเนี่ย
ไข่กรอกก็มีหมูย่องก็มี บอกแบบ อร่อย
ครับ
นะน้อง
อืม
บนไหนจ้ะคุณนะ ยาย
ตอนเกรงใจบ้านเนี่ย
เอา
อืม
อย่าฟ้าว
เดี๋ยว
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวจ้า
ลืมแล้วเหรอ
แม่ง
อย่าฟ้าว
บ่ได้ฟ้าวลุง
เป็นจะไหนหนอ
มาเนี่ย มานี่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 ตัดสินใจให้ เดี๋ยวตัวแย่งกัน
อืมข้างซ้ายข้างขวา
ปูมา เนี่ยตัว ไปหาแย่งกันกินเด้มันบ่ดีตัวอย่าไปหาแย่งกันตอนหนาพี่น้อง
ป้าแล้วแบ่งยังไดเอ้า
เอ้า
เอ้า อืม ป้าว่าป้าจะแบ่ง
โอ้ ผู้หนึ่งกับรังถา
หวาน
เขาว่ามันสิไปเอากรรไกรมาตัดให้กินโอ้ ที่เรื่องมุมเขาปากมาหลวด กระดองเขาบ่แข็งนี่เขายำเลยนี่ กระดองนี่เขาบ่แข็งผมยำเลยเลยพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันได้จ้า
แห้วเลย
นี่จ้าเอานี่ แซลมอนนี่
ตัดสินใจให้เลย
เดี๋ยวหน้าบอกเลยสิตัดสินใจแฮะ
อุ้ยหวานแห้ง ปูมาแบบ ทุกคนขออนุญาตนะคะ ใหญ่มากไม่ได้ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก
กินมาเบิดพี่น้องยำยกร้านเนี่ย
หลาย แซ่บเนาะ
กินหาคนเหมือนเนาะหกคนเนาะ
โอ้
แต่ว่า
กินอ่างความนุ่งเบิ่ง คือขี้อวดแท้
แน่นจริงๆเลยมันเนี่ย มันหลายอีหลีได้พี่น้องครับบ่แม่นว่ามันบ่หลายหลายนะพี่น้อง
ไปแห้งจ้ะพี่น้อง กินมาเบิด
ขนาดผมว่าผมกินกับเบียร์หลายเลยเป็นคนกินหลาย
หาหมูฮะกุ้งซุปกุ้งสด เอาไหม
ผักบังจ้ะ
<laughs> ไข่ปูหนูหมักเนาะ
ไข่ปูกระจาย โอ้พี่น้องคักคักคัก คักอีหลีแง่กันเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่หนาวดอกฮ้อนๆแต่ว่ากินนำกันพี่น้อง
นะ
อาศัยกินนำกันแล้วครับ
อืม
กินกั่ง
กังฉ่ำนะ
อ๋อ คือบอกข้างหูแล้วกินกัดหูซะ
โอ้ยอยากไปแท้อะ
เออจังแท้ก็ได้ดอก บาดปากเลือดแตกออกให้เลยเด้อ
อืม เอ้า
เอาไปแทงข้างหลังก่อน
แต่ข้างหลังเนาะ เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะผู้ใดอยากกินนะคะยำห้าไข่หรือว่ายำยกร้านนะคะยำห้าไข่ก็จะเป็นเซตเล็กกว่านี้นะคะ จะมีแต่ไข่ อย่างเดียวนะคะ จะไม่มีทะเลเนาะก็จะมี ไข่5อย่างเนาะคะทุกคนที่เบียร์เอามากินประจำแล้วก็จะเป็นเซตใหญ่นี่ก็คือยำยกร้านนะคะ
ครับ
ใครอยากกินก็ทักเพจร้านโคตรแซ่บได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
สาขายโสธรนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะทิ้ง ป้ายชื่อเพจไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนสำหรับมื้อนี้ เบียร์ก็หนุ่ยก็น้องจาขอตัวลาไปก่อนไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ก็แชร์ให้นำแน่เด้อจ้าพอกันไหมเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ